ผู้ใดที่ขับรถกลับบ้านก็อ่าระมัดระวังด้วยค่ะพี่น้องคะเทศกาลรถหลายหลายจ้ะขอให้พี่น้องสู่คู่สู่คนกลับบ้านถึงบ้านอย่างปลอดภัยสู่อ้อมอกอ้อมกอดของพ่อของแม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ผัก
บ่แม่น
ส้มปลาน้อยพี่น้อง
ส้มปลาน้อยค่ะพี่น้องค่ะ มามามาจ้ะอะอันนี้ร้อนร้อน
เออฮ้อนสิมันหัดไอ้ว่างจะตักกันหยัง
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่
<laughs> ลืมเอาอีกแล้วลืมเอาช้อนมาอีกแล้ว เป็นหยังค่ะจกโลดค่ะ เราสายจกอยู่แล้ว
เบิ่งสิพี่น้องเบิ่ง
เหมือนข้าวเหนียวเราก็จกค่ะพี่น้องอุ
โอ้ย้
ยอายทวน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 
เห็นบ่ คันไปบ่เห็นอายไปหาหมอ
<laughs> นี่อู้ขออนุญาตจกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
สุดยอดพี่น้อง
กินกันสองคนเป็นหยังดอกค่ะ
โอ้โห มันจะจะจกกันในแผ่นดิน
จก
<laughs> หัวนัวหัวมันพี่น้อง
โอ้ยโอ้มัน แม่
พอก่อนพอก่อน
แม่ว่าบ่ได้กินหยังเอาเอาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนี่ว่า
มันหลายอยู่แล้วนะ
กระปุกหนึ่งร้อยหนึ่งนี่มันได้ส่ำใดพี่น้องว่ามันได้ส่ำใดสาวเบียร์ว่าซั่นมันได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะพี่
บ่ รอบนี้ตัวใหญ่นะรอบนี้เนาะ
ป๊า ดป่ายายจ้อยเจ้าซะมาให้เขาหลายแท้ <laughs>
โอ้
เอา
ฮ้อนฮ้อนก็มาวางใส่ตักกัน
มาจ้ะพี่น้องเอาไว้ไว้ข้างหลังเนาะ
เออไว้ข้างหลังก็ได้
ไว้ข้างหลัง มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะอุ้ยคุณนะบักพริกอือ
ป๊าดพี่น้อง
เดี๋ยวอือนี่
โอ้สุดหล่อออกมาด้วยมาพี่น้องไปใส่น้ำกันครับโอ
โอ้พี่น้อง
้ยปลามันนี่ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะอ้วนเนาะ
หอมๆเลยจ้ะ
ตัวน้อยก็มีพี่น้องเต็มๆเลยสุดยอดไปพี่น้องอืม
ปลาอื้อหือตัวใหญ่หลายฮ้อนข้าวเหนียวก่อนฮ้อนฮ้อนอีหลีอืม
ผักยะแหล่เขาพี่น้อง
อืม
อืม
อืมฉีกจ้ะพี่น้องจ้ะใส่เข้าแบบนี้ใส่บักพริกอืมแบบนี้เลยอืม
ขี่รถน่าได้เสียพี่น้อง
อืมต้มผักเยอะแยะ
โอ้เนื้อขาวๆงามๆพี่น้อง
อืมโอ้ฮ้อน
อืม อืม
ว่าแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า
อืมฮ้อนแรง อืม อืม
กระปุกละร้อย ผู้ใดสนใจก็ อยากกินก็สั่งน้องตำได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะน้องเพิ่มที่ออเดอร์
เห็นมือต่อมือ เนื้อขาปลาขาวๆงามสะอาดครับ พยายามมักต้มก็เอาไว้ต่อไป
มัน ก็หนึ่งใหญ่มากประมาณ สี่ห้ามื้อ มันก็
จะกินเนาะ
สมพอดี
อืม
นะคะเป็นเบียร์เบียร์มักสมกันเนี่ย
น้ำ
ถ้ามักสมกันนี่ก็เอาไว้ดนจ้ะ เบียร์ไว้เป็นเดือนพี่น้อง เบียร์ไว้เป็นเดือนนะคะทุกคนค่ะ
อยู่ได้บักโดนครับ
คุณนะ ข้าวเหนียว
ที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูด
แม่นจ้ะ บ่ใส่สารกันบูดเด้อพี่น้องเด้อื
อ ม
กินโลดนี่ ส้มปลาน้อยคอยรัก
เดี๋ยวจะกลับไปถามแม่แม่จอยอยู่
ทำวิธีเฮ็ดบ่
ว่าเป็นหยังก็ตั้งชื่อว่า ปะไอ้ส้มปลาน้อยคอยรัก
ไอ้จำจ้ะ
อ้าวบ่
กินถึงกระเทียมโคตรแซ่บเลย มีกระเทียมมาให้ด้วย
อืม
อร่อยมาก
เนี่ย
พี่น้องจ๋าฉีกแบบนี้เลย เนื้อปลา
อืม
ใส่ข้าวเหนียวไป อืม
เขาฮ้อนบ่พริกกับเผ็ด
อืม เมนูกินข้าวหลาย อืม กินกับกระเทียมกับแซ่บ จำกินกับกระเทียม
น้องเบียร์ว่าคันบ่ได้กินข้าวนอนบ่หลับ อืม
ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงคืนนะคะ
อืม
หิวข้าว ลุกมา
อืม
นี่สมบัติ
แต่ว่าสิทอดให้ข้อยกินบ่ทันทอดอยู่
ฮะ
อืม
เอออ๋อเออเดี๋ยวทำให้กิน ลุกขึ้นมา เปิดตู้เย็น นี่ส้มปลาน้อย ก็เลย มาเขาไว้หนึ่งเขาว้ายพุ่นนะพุ่นนะน้อง อายห้ามห้าม
อืม
สุดแซ่บ
ฮ้อนพร้อมเผ็ดพร้อม
แมนทั้งหอนทั้งเผ็ด
กินพริกต่อบ่ได้แล้วข้าวฮ้อน
อืม แซ่บๆเลยจั่งซี้เลยพี่น้องจ้า อืม
อืม โอ้ยหวาน เนื้อขาวๆแซ่บๆ เขาไม่อยู่พี่กับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่น กินบักพริกกระเทียมจ้ะ
แม่นครับ
ต้มผัก เข้ากันคือหยัง กับผู้อร่อย ถึกเผือกได้หลายพร้อม
แล้วก็
นะหมอลำ ย้อนไปนำ
ขนาดปิดบ้านเนี่ย
หมอลำซิ่ง เขาเจ้ามีหมอลำซิ่งมื้อนี้ น่าอยู่บักไกลยังได้ยินเสียงเนาะ
โลหนึ่งเนาะห่างกัน
อืม เสียงมันก้อง ตอนนี้บ่มีหยัง เปิดเบิ่งแต่คลิปใหม่พัชรี <laughs> มัก
เป็นดังเนาะ
มักเพิ่น
เพิ่นมันบ้านดีมันเป็นแต่หัวนะ
เอ้ยไม่ได้ดูเขาร้องเพลงเนี่ย
เบิ่งเขาบอกมัน
เออ ดูเขา entertain ชอบ เป็นแบบผู้หญิงแบบ entertain แบบ สนุกอะ
มันบ้านเท่านะ
เวลาเครียดๆนี้ก็เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะ
อีกผู้หนึงผมก็เบิ่งกล้องไปเลย <laughs> บ้านพะโล <laughs> เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งให้เกิดความเพลิดเพลินนะ
อืม
เพิ่นบอกเป็นตัวหัวกับหัว เอาพ่อค่ายเขียนเฮา
อ๋อ
โอ
หืม้
ยคนลุกลงยาวหล่นยำคนหิน
อ๋อ
พี่น้องเคยบ่ยำคนหินนี่เคยบ่
หยัง
อ่ะ ยำคนหินนี่เคยบ่พี่น้อง
เซ็งเด้อ
อู้นี่เบิ่งนะกระเทียม
เปิดจบแล้วดิ บ่ได้แล้วดิมันบ่ได้อีหลี
บ่ ปิดคลิปบ่ได้ก็ดี
<laughs> โอ้ย เสียไปเบิดเลย ยำกันหิน ตาย
เสียวแทน จัด
กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ กินต่อไปเลยอีหลี
กำลังแซ่บ
เปาะเลยขึ้นหูเลยจ้ะ มันมันมันเสียวฟันแล้วมัน
ๆยำยำก้อนหินพี่น้อง บางคนก็กินต่อเลยบางคนก็กินต่อบ่ได้คือมันมันยำเวลายำก้อนหินมันสิปื๊ดขึ้น
เออ <laughs> ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส้มปลาน้อยตั้มมี่เด้อค่ะพี่น้อยค่ะส้มปลาน้อยคอยรักนะคะ ของน้องตั้มมี่นะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องจ๋า มีค่าส่งห้าสิบบาท
ครับ
จ้า เพิ่นก็ pre-order ผู้ใดอยากกินก็ทักหาน้องได้เด้อค่ะพี่น้องคะเพจตั้มมี่หิวข้าวนะ หรือตั้มมี่หิวข้าวหรือ อ่า ไลน์แอดเนาะอืมเดี๋ยวเบียร์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้กับขอโทษขออภัยด้วยค่ะในความผิดพลาด หรือว่าเว้าอิหยังผิดไปเนาะคะพี่น้องคะเอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะ ผู้ใดที่ขับรถกลับบ้านก็อ่าระมัดระวังเด้อค่ะพี่น้องคะเทศกาลรถหลายหลายจ้ะขอให้พี่น้องสู่คู่สู่คนกลับบ้านถึงบ้านอย่างปลอดภัยสู่อ้อมอกอ้อมกอดของพ่อของแม่เด้อค่ะ
ครับผม
พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ